เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้ก็อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้ มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับให้กับแฟนคลับทุกๆท่านได้ ติดตามรับชมนะ และที่สำคัญครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง นะ และก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับที่ไม่ได้กล่าวมาก็อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นก็มีหลากหลายนะครับนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่ได้กล่าวมาก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่อยู่ในสายของหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นเลยนะ เอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับที่วางไว้ก็จะเป็น มีสลิกาจิ๋วนะครับนะแล้วก็จะเป็น มีสลิกาด้ามตัดนะครับแล้วก็ เป็นสลิกาด้ามจำปีนะก็วางให้ท่านได้ รับชมไปด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดสลิกานะครับนะจิ๋วเล่มนี้นะ มาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ เอาละครับวันนี้ก็ หลักๆเลยนะครับในการที่นำเอาเครื่องรางต่างๆนะของหลวงพ่อนะครับนะโดยเฉพาะของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ผมมีอยู่นะ ก็จะมา ให้ท่านได้รับชมกันนะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับนะหลากหลายเลยทีเดียวนะชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่า ขจรขจายนะครับไปทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศต้องเรียนอย่างนั้นนะ ถ้าขึ้นชื่อด้วยหลวงพ่อเดิมแล้วก็ ท่านจะเด่นดังทางด้านเครื่องรางโดยเฉพาะมีดหมอนะ พูดถึงมีดหมอผมก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมที่ได้เก็บนะครับเกี่ยวกับมีดหมอของท่านเนี่ยเอาไว้พอสมควรนะครับจะเป็นมีดขนาดเล็กขนาดจิ๋วขนาดใหญ่นะ รวมถึงอีดาบนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็ผมจะเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกว่า สรรหาแล้วก็เก็บนะครับนะ มา ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะ ก็ที่ไหนมีของเก่าที่ไหนมีของดีก็ ขอให้รู้นะครับก็จะไปทั้งหมดนั่นแหละนะก็ต้องการที่จะเก็บและก็รวบรวมนะครับนะเครื่องรางต่างๆของครูบาอาจารย์นะเอาไว้นะ หากท่านไหนมีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะพูดถึงเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมจะมี ทุกชนิดแหละนะครับแต่ที่มีมากจริงๆก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมต้องเรียกว่าเป็นสายตรงของมีดหมอนะ นะครับนะจะเป็นรูปหล่อนะครับนะกุพนมลอกนะ ก็ยังมีนะครับนะพอที่จะแบ่งปันได้ว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆในการที่จะทำคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะหยิบก็เรียกว่า มีด สลิกาจิ๋วนะครับนะสลิกาจิ๋วอีกด้าม หนึ่งให้ท่านรับชมนะ ก็จะเป็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางดินสอไว้จะเป็นด้ามนี้นะครับจะเป็นด้ามนี้เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเลยนะ นี่นะครับเป็นนะ มีด สลิกาจิ๋วนะครับสลิกาจิ๋วนะ ก็ เอามาให้ท่านได้ชมในส่วนของ ภายนอกซะก่อนนะครับนะ เป็น สลิกาจิ๋วด้ามงาฝักงานะครับด้ามงาฝักงานะ นี่ก็มาให้ท่านได้ ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะได้ชมนะ นี่นะครับก็มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดของแหมนี่นะ นะครับนะแหมก็ ยังถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะแหม79นะ แหม79นี่ครับก็ เรียกว่า ยัง สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับนะไม่ได้มี ตรงไหนสูญหายเสียหายนะครับนะ แล้วก็โยกคอนอะไรต่างๆก็จะไม่มีนะ นี่นะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะแหมก็ เป็นแหมไข่ป่านะ เส้นที่8นะครับนะอยู่เป็นแหมไข่ป่านี่นะ เรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวแหละนะครับนะก็เอามาให้ดูนะครับนะกระด้ามเป็นด้ามจำปีนะครับเป็นด้ามจำปีนี่นะ ก็ นะครับเป็น งาดิบๆนะครับนะเป็นงา แท้ๆนี่นะก็เอามาให้ ศึกษาให้ได้ชมกันนะครับนะเอาละครับพอเราดูในส่วนของภายนอกก็ถือว่า ครบถ้วนนะครับนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตก็จะนะครับนี่นะก็นะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะก็ ที่สำคัญนะตรงฐานใบโพก็จะมี3จุดนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะ มีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ กันถือว่าแน่นปึกนะครับนะถือว่าแน่นปึกนะ มาแบบไหนก็อยู่ในสภาพเขาเรียกว่าเดิมๆนะไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ หน้าที่ของผมก็จะทำยังไงจะรักษาความเดิมๆนะ เอาไว้นะครับนะเสมาใบโพแบบนี้จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ เป็นงานปราณีตนะครับนะเป็นศิลปะนะ ของช่างสอนนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนี่นะ งดงามมากนะครับนะต้องบอกว่างดงามมากนะนี่ ครับนะเป็นเสมาที่ หลายคนนะครับก็มีความเขาเรียกว่า มีความต้องการนะครับอยากมีไว้ในครอบครองนะ เมื่อสักครู่นี้ก็ถอดนะครับนะให้ดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนะของฝักไปเมื่อเรา ชักใบออกมาก็ อยากให้ท่านเห็นเขาเรียกว่าในส่วนของ ภายในนะครับในส่วนของภายในของฝักนะก็เรียกว่า ดูภายในนะครับนะ ก็เรียกว่าเก่ามากๆนะครับที่ท่านเห็นข้างนอกเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะแต่ข้างในนั้นก็ เก่ายิ่งกว่านะนี่นะครับนะพยายามจะ ให้ดูนะครับนี่นะทุกซอกทุกมุมนะครับนะนี่ก็ดูกันแล้วก็อยากให้ดูกันจะๆนะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของภายในของฝักไปแล้วก็ ลองมาไล่ดูในส่วนของ ใบของมีดเล่มนี้นะครับนะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ นี่ครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของความเก่าคาบใครนะ ก็คือหลักๆเลยนะครับการเข้ามา ศึกษาการเข้ามาเยี่ยมชมก็ให้ ค่อยๆพิจารณานะครับนะถึงในเรื่องของความเก่าของเหล็กนะ ก็การดูนะครับการพิจารณาก็คือง่ายๆนะ ผมเชื่อว่านะครับต่อให้เด็กๆก็ คงจะพอทราบนะครับว่าถ้าไปเจอคนแก่นะ กับเด็กวัย5 ขวบ 6 ขวบนะครับนะ ต่อให้เป็นเด็กๆเขาก็พอจะทราบนะพอจะทราบว่า คนไหนเป็นคนแก่คนไหนเป็นเด็กว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับนะพอจะ วิเคราะห์เจาะลึกได้อยู่นะครับนะการเข้ามาชมมีดก็เช่นเดียวกันนะครับนะเหมือนกับเรา ดูคนแก่กับดูเด็กนั่นแหละนะครับนะ จริงๆก็ผมให้หลักนะครับนะให้หลักนะคิดตรงนี้แหละนะ ก็ถ้าผมจะไปบอกว่ามีดนะครับนะมันดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไป เข้าข้างตัวเองเกินไปนะ แต่ก็อยากจะเปรียบเทียบนะครับนะให้ท่านได้เห็นง่ายๆว่าการเข้ามาดูมีดนะครับนะหรือว่าเข้ามาพิจารณามาศึกษามีดแต่ละเล่มนั้น อันดับแรกเนี่ยให้พิจารณาในเรื่องของความเก่านะ อย่างมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับอย่างมีดยุคกลางเนี่ยก็ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2470 นะครับจนถึงปี 2480 นะ พูดง่าย2470 ไปถึง 2480 นะ ก็คือต่อจาก 2480 ไปถึง 2494 นะครับจะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นมีดสร้างขึ้นจากปี 2470 นะ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับนะผมบอกปีนะครับผมบอกปีนะแต่ที่เหลือให้ท่านมาพิจารณานะครับ มาถึงมาลองดูความเก่านะครับมาวิเคราะห์ดูนะ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับการวิเคราะห์การดูนะ ทุกท่านเห็นคนแก่ ก็จะบอกว่าคนแก่นะไปเห็นเด็กก็จะบอกว่าเป็นเด็กนะครับนะเพราะนั้นการดูมีดก็จะไม่ได้แตกต่างกันนะ ก็ให้มา พิจารณาดูในเรื่องของความเก่าแล้วความเป็นธรรมชาติที่สำคัญก็คืออย่าหนีความเป็นจริงนะ ก็นะครับนะ ก็จะเรียนท่านนะครับเพียงแต่ว่าท่านดูแล้วนะครับหากท่านมีข้อสงสัยนะครับตรงไหนอย่างไรนะ ก็จริงๆแล้วผมอยากให้ท่านนะก็คือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะชอบเล่มไหน นะหรือว่าประทับใจเล่มไหนนะครับนะก็ ลองเขาเรียกว่า โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับโทรเข้ามาสนทนากันดีกว่านะ การได้พูดได้คุยกันการได้สนทนากันผมว่า มันน่าจะเคลียร์มากกว่านะครับนะไปเก็บข้อสงสัยนะ เอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะ นี่ก็ผมอาจจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับในการทำแต่ละคลิปก็คือช่วงหลังๆนี่ก็จะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีเต็มที่ก็สัก20นาทีประมาณนี้นะ ให้ท่านดูเขาเรียกว่าด้วยมุมมองด้วยสายตาของท่านก่อนนะ เมื่อดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับนะ บางคลิปก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ความเป็นจริงผมก็พยายามซูมนะ พยายามซูมให้ท่านเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างเช่นกันที่ท่านกำลังดูขนาดนี้นะครับนะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะ เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ และผงอติเจนะครับนะที่หลวงพ่อท่านได้บรรจุนะครับนะลงไปนะตรงแกนกลางของกันนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับตามที่ท่านเห็นอยู่นะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะ นะครับนะ พอจบนะครับจากการปิดข้างแล้วถือว่านะครับนะ เป็นเสร็จพิธีนะครับที่เหลือก็มีพิธีกรรมต่างๆนะครับนะ เรามีไว้ในครอบครองเราก็ไป เข้าพิธีกรรมนะครับเช่นสวดพานยักษ์ใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการบวชนาคนะ การนำ วัตถุมงคลหรือว่านะครับนะ วัตถุต่างๆนะครับนะเครื่องรางต่างๆว่ากันง่ายนะครับนะเข้าไปทำการ สวดยัดนะครับในโบสถ์นะหรือว่าในการบวชนาคแต่ละครั้งนี่ถือว่าเป็นการที่ เข้าพิธีกรรมที่ดีที่สุดนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าสมัยก่อนนะครับไม่ต้องสมัยก่อนสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ตามชนบทบ้านนอกของเราเนี่ยก็เวลาบวชพระนะ ก็จะนำเครื่องรางนะครับไปเข้าพิธีนะในการ สวดยัดนะครับนะก็ถือว่าเป็น พิธีกรรมที่เข้มขลังว่ากันง่ายนะครับโดยเพราะก็คือมีงานตรงไหนหรือบวชตรงไหนส่วนใหญ่ผมก็จะนำนะครับนะเครื่องรางต่างๆนี้ไปเข้าในพิธีนะ รวมถึงมีดนะครับทุกเล่มเลยนะทุกเล่มเลยนะครับนะ โดยเฉพาะมีดสลิกาจิ๋วนะครับมีดปากกามีดเล็กๆเนี่ยผมก็จะห่ออย่างดีแล้วก็จะเข้าไปสู่พิธีกรรมนะครับนะจะเป็นสวดพานยักษ์ก็ดีจะเป็น บวชนาคนะครับนะทุกครั้งไปว่ากันง่ายนะครับนะ เพิ่มความ เป็นสิริมงคลหรือเพิ่มความเข้มขลังว่ากันง่ายนะครับนะก็ เรียนทุกท่านไว้อย่างนี้นะครับนะเอาละครับก็วันนี้ก็ผมใช้เวลามาก็ทั้งหมด15กับ29วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่านเห็นว่านะครับนะ มีดแต่ละเล่มนั้นนะครับนะเมื่อชมแล้วดูแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อ การที่เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าดูแล้วเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามา เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะครับนะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ